สวัสดีครับพ่อแม่อ้ายน้องที่เคารพรักเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้เราก็มาพ้อกันที่งานณาปนกิจศพของ หลวงตา ดาว โคตรวงค์ทอง ซึ่งเพิ่นได้เสียชีวิต จากเหตุถูกทำลายร่างกายได้ 4-5 มื้อที่ผ่าน มื้อนี้เพิ่นก็สิมี
ฌาปนกิจของหลวงตาวันนี้นะครับ จาก
พิธีฌาปนกิจ
ส่วนตำบลท่าลี่
ประชุมเพลิงมื้อนี้ หรือเผามื้อนี้นะครับ ครับ ซึ่งทาง
ทะเลทลา
เนี่ยเพิ่นก็ได้นำศพของหลวงตาออกมาแล้ว
เพราะว่ามันบ้าน
ออกมาใส่
เฮียนไผเฮียนมัน
เมรุใส่หยังไว้แล้ว
เพราะฉะนั้นแล้วก็รอเวลา
เพราะว่ายังเป็นลูกหลาน
รอทาง
ทางบ้าน ญาติพี่น้องของหลวงตา
แต่ว่าตอนนี้ก็มาแล้วล่ะ คุณพ่อนายก คุณพ่อ สจ. คุณแม่กำนันที่มองๆ
เพิ่นก็ได้ออกมา
แต่ว่าก็ญาติโยมบ้านเฮา
พี่น้อง
ก็เตรียม
นับถึงศพเพิ่นก็ได้นำออกมาแล้ว
รอตั้งทึ่งนี่ เอาเป็นธุระภาระให้แน่ ซอยเหลือกัน คันมียาหม่องมา เอายาหม่องมานำ ใส่นั่นมาไว้ให้เพิ่นสถานที่ให้
เลยทำฌาปนกิจมื้อนี้ หรือประชุมเพลิงมื้อนี้นะครับ
เทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย
หลวงตา
ตามหลักแล้ว ดาว แนวมื้อนี้มันบ่ได้คือว่า
โคตรวงค์ทอง
ก็ต้องมีผู้คนหลายคน ก็ต้องมี สัมปชัญญะก็คือความรอบรู้รอบตัว โสรจักคนละเงียมเจียมตนเจียมกายของเฮา เสียใจทำอันใดก็ให้มันได้ ตั้งสติสะเกินก่อนเสียหยังทำหยัง ปัจจุบันนี่ก็คิดให้ดีๆ คิดดีแบบใด อย่าหันเข้าในทางที่มันบ่แม่น ปัจจุบันนี่เขาเฮ็ดมาขายนี่ ผู้ขายก็ขาย ผู้กินก็กิน แต่มันเป็นเรื่องธรรมดา คันเฮาบ่กิน เฮาตั้งสติ เฮาคิดจักนิด
อาจารย์ครูบา
มันก็ดี มีลูกบอกลูก มีหลานบอกหลานล่ะ ปัจจุบันเสียหายกันนำแนวสิ่งที่มันบ่ดีล่ะ ผู้ใดรวมตัวเข้าไปแล้วเป็นทาสของสิ่งที่บ่ดีเบิด เพราะฉะนั้นแล้วเฮ็ดจั่งใดสิล้วนลูกเดินทางมาฮอด เอาเจริญพรไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะ
ในการเสียชีวิตของหลวงตาดาว กันตสีโล ทางคณะญาติโยม ตลอดจนชาวพุทธศาสนิกชนที่ทราบข่าวมีความสลดใจในเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับพระภิกษุสงฆ์ และเป็นพระภิกษุที่มีอายุมากแล้ว แต่ก็ไม่แคล้วคลาดจากมารที่ตามเอาชีวิตท่านไป
สาธุมินาสกาเลนะ ตังบุทังอภิปูสยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูสยามะ อิ มินาสกาเลนะ มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิ
เข้ามาเป็นเฮ็ดเป็นโรงทาน โรงทานของเจตี้เชียงหมูเสียท่อง เสียท่องไงครับ เบื้องเอารถข้อเพิ่น ทำพิธีทางศาสนา
นาย
ดอกไม้จันทน์
ถาวรศรีเต้สอบต
ผ้าบังสุกุล
หมู่ที่2
นะครับ
นายวุฒิพรอยู่ดำประธานสภา องค์การบริหารส่วนตำบล ท่าลี่ มีความทุกข์สอบตหมู่ที่11ขอเรียนเชิญครับนายนิคม ชัยวัฒน์สอบตหมู่ที่12ขอเรียนเชิญครับ นางประภาดาลุสแกวงศ์สอบตหมู่ที่13นายภูลสุขสุโคผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่14นายสวัสดิ์แคนสังผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1นายชุนบุตรดีผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1นายพิสงแสนโพธิผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่13นายอุทัยรักโคตรผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่13ได้รับฉันทานุมัติจากผู้นำชุมชนคณะกรรมการหมู่บ้าน ได้มาเป็นผู้นำเรียนประวัติ ของหลวงตาดาวกันตสีโล สังเกตดังนี้นะครับ หลวงตาดาวกันตสีโล ชื่อฆราวาสนายดาวโคตรวงทอง เกิดเมื่อวันที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2595 ที่บ้านพันดอน ตำบลพันดอน อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีเกิดขึ้น เนื่องจากคู่กรณีเป็นคนหนุ่ม และเป็นลูกหลานบ้านนาเพ็ง ไม่พอใจที่หลวงตาตักเตือนไม่ให้มาขโมยหน่อไม้ ในวัดไปขาย สิ่งทุกอย่าง ต้องได้รับของหลวงตาว่าสิ่งของทุกอย่างในวัดต้องไปจึงทำให้คู่กรณี เข้าทำร้ายท่านโดยใช้ ท่อนไม้ตีที่ศีรษะจนกะโหลกแตก หลวงตา ล้มลงสิ้นสติคากุฏิ ญาติของท่านจึงได้นำหลวงตาไปที่โรงพยาบาลกุมภวาปี พยาบาลและแพทย์ได้ใช้เครื่องช่วยหายใจ และนำส่งต่อที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี ทั้งทั้งที่โอกาสจะรอดแทบไม่มี จนกระทั่งวันที่ 1 นาฬิกาจนกระทั่งเวลา 1 นาฬิกา ของวันที่ 22 มิถุนายน 2566 หลวงตาจึงสิ้นใจมรณภาพจากไป สร้างความอาลัยและ สลดสะเทือนใจของพี่น้องชาวบ้านนาเพ็งที่ทราบข่าว และชาวพุทธศาสนิกชนทุกคน สิริอายุหลวงตาดาวกันตสีโลได้ 71 ปี 2 เดือน 9 วัน บทกลอน ไว้อาลัย ขอนำส่งหลวงตาให้ไปสู่สัมปรายภพในภพเบื้องหน้า ขอน้อมส่งหลวงตา ไปสวรรค์ ชั่วนิรันดร์สถิตจิตผ่องใส ใช้หนี้กรรมหมดสิ้นก็จากไป ไม่มีใครหนีกรรมตามเอาคืนกรรมทั้งหลายชดใช้ไม่จองเวร แต่บาปกรรมที่คนทำตามถึงที่ จะหลบลี้หนีไปยังตามเห็น ต้องชดใช้ทนทุกข์แสนลำเค็ญ ขอให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจคน ขอขอบคุณท่านประธานในพิธี ท่านนายอำเภอกุมภวาปีแก้ว สมาชิกสภาผู้แทนจังหวัดอุดรธานีเขต 7ทอดผ้าไตรบังสุกุลผืนแรกครับ ขอเรียนเชิญครับผม ขอเรียนเชิญท่าน ณัฐพล ทาปุ๋ยสมาชิกสภาผู้แทนสภาจังหวัดอุดรธานี เป็นลำดับที่ 2ขอเรียนเชิญ นายประดิษฐ์คำศรีทวีวัฒน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าลี่เป็นลำดับที่ 3ขอเรียนเชิญนายวรชิตศรีเสนรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าลี่เป็นลำดับสุดท้ายในชุดที่ 1 ขอกราบนิมนต์พระอธิการบุญร่วมกตปัญโย วัดเจ้าวาดวัดบุรพา พระครูโอภาสสุภคุณเจ้าวาดวัดสว่างบ้านนาทัน พระอธิการไล มหาปุญโญเจ้าอาวาสวัดศรีมงคลบ้านศรีอ พระอธิการทองแดงฐานวิโลเจ้าอาวาสวัดโนนสวรรค์ขอกราบนิมนต์ครับผม
อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวายตัมมิโนอุปาจิตวายโยสันติเตสังอุปัสสโมสุโข สัพเพสัตตามลันติจามาริสุจามาริสเรตาเทวหังมาริสามินาติเมเอตสังสโย
ขอเรียนเชิญนายวิเนศ โคตรมณีเลขานายก องค์การบริหารส่วนตำบลท่าลี่ขอเรียนเชิญครับ นัชชาพรหมนามกำนันตำบลท่าลี่ ปีที่3นะครับ ขอเรียนเชิญนายธนาทิพย์วิบูลย์กุลกำนันตำบลศรีอ ขอเรียนเชิญครับ
คุณตัวย้ำสังเกตจักหน่อยนะผมเก็บภาพให้
เข้ามาครับ เข้ามาอยู่จังซี่ไม่ไปนั่น
อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวายตัมมิโนอุปาจิตวายโยสันติเตสังอุปัสสโมสุโขสัพเพสัตตามลันติจามาริสุจามาริสเรตาเทวหังมาริสามินาติเมเอต
ประธานในพิธีนะครับ นายอำเภอกุมภวาปีนายเจริญกิจสืบสาววงศ์ ขอเรียนเชิญครับผม ขอกราบนิมนต์ พระครูโพธิจันทร์วราภรณ์เจ้าคณะตำบลท่าลี่ ประธานฝ่ายสงฆ์เป็นองค์พิจารณาและก็ชักผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวายะธัมมิโนอุปชิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโขสัพเพสัตตามรันติจะมะลิงสุจะมริสเรตะเทวาหังมริสามินัตถิเมเอทะสังสโย
ขอเรียนเชิญท่านประธานได้วางดอกไม้จันทน์และประกอบพิธีประชุมเพลิงต่อไปเลยนะครับ
เอาผ้ามานำเอาผ้ามานำ
พี่น้องเด้อคนมาที่ก้อนนี่เลยดิ แบบบ้านเฮาเลยแข็งแรงทุกพื้นที่ครับเป็นงานบุญโย ที่เขากินน้ำกันเด้ออยู่โรงครัวเด้อ อาจจะเพิ่งกลับเด้อพี่น้องบ้านนาเพ็ญทุกท่าน ร่วมพิธีฌาปนกิจ พี่น้องชาวฝ่ายปกครองประสานมาจากท่านกำนันนะครับว่าอย่าเพิ่งกลับร่วมพิธีฌาปนกิจหลวงตาเสียก่อน มาแล้วก็ให้ได้บุญสุดๆไปเลย หลังจากท่าน วางดอกไม้จันทน์แล้วก็คงจะทำพิธี ประชุมเพลิงนะครับ นั่งรออยู่แถวๆนี้แหละ
นี่เพิ่น สิเฮ็ดเผาแบบนี้นะครับ แต่เพิ่นก็ใส่ อิฐใส่ บังไว้เพื่อป้องกัน บ่ให้เห็น เวลาไฟไหม้ นั่นเบิดนอนก็สิมีอิฐมีหยังมาบังไว้ บ่ให้ เป็นตาหน่าย <laughs> อนิจจาอนิจจังบั้นปลายของสุดท้าย บ่ว่าพระว่าโยม คือหม่องนี้ละ ซึ่งเป็นหยังเพิ่นยังค่อยมาประชุมเพลิงอยู่กับเฮ็ดจั่งซี้ บ่เอาไปเมรุเนาะครับ บางคนก็สิสงสัยคือเพิ่นเป็นพระจำอยู่กับวัดนี่ เพิ่นก็เลยประกอบพิธีประชุมเพลิงแบบนี้นะครับ เพิ่นสิบ่เอาไปเมรุ ซึ่งเมรุเพิ่นก็สิใช้เอาเฉพาะพวกญาติโยม พระสิเป็นพระเป็นสงฆ์เพิ่นก็สิเฮ็ดอยู่ในวัดเนาะครับ ซึ่งเป็นสถานที่เพิ่นจำอยู่กับนี่ เพิ่นอยู่สิเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าวัดใดก็คือกันเนาะครับ เพิ่นก็สิเฮ็ดอยู่กับวัดกับวา เพิ่นสิบ่ได้เอาไปเมรุ คือญาติโยมเพิ่นสิมาเฮ็ดขึ้นชั่วคราว หม่องบั้นปลายสุดท้าย บ่ว่าแต่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าญาติโยมเนาะครับ ไปหม่องนี้เบิด บ่มีผู้ใดยั่งยืน